เอ้ยตับสดแห้งพี่นอ้องมึอนี่ยังสดเลยคุณป,ปาดลังกัดเลยวะสวยวบาบีเลยวะตับปัดอ๋เข้ามาใช้คำดูจวดปาดตับสดๆเลยครับมึอนี่สดแห้งดีอืม ตวันั้อมสล่ยาลเาังสนเตอ้างว้อาั่อมัง้อามั่ั้อ้งาั่อ่ง้ามัอา